ก็สวัสดีทุกคนด้วยครับ ผมโทฟี่นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำหนังน่าดูประจำเดือนมิถุนายนนะครับ โดยคลิปนี้ขออนุญาตไม่ใช้ภาพประกอบจากหนังที่ยังไม่ได้เข้าฉายนะครับ แล้วขอเอาข้อมูลของเมเจอร์นะครับ ขอมาใช้นะครับ โดยเรื่องแรกนะครับที่จะมาแนะนำนะครับก็คือภาพยนตร์เรื่อง โดย Jurassic World Dominion นะครับ โดย Jurassic World Dominion นะครับก็จะเป็นหนังภาคต่อจาก Jurassic World Fallen Kingdom เมื่อปี 2018 นะครับ โดยภาพข้อมูลของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ประกอบด้วยหนังเรื่องนี้นะครับจะมีความยาวทั้งหมดทั้งสิ้น 147 นาที หรือ 2 ชั่วโมง 27 นาทีนะครับ ดูได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ แล้วก็จะเข้าฉายวันที่พุธที่ 18 มิถุนายนนะครับ เข้าทั้งเมเจอร์และ SF นะครับ นั่นคือภาพยนตร์เรื่อง Lightyear นะครับ โดยภาพยนตร์เรื่อง Lightyear นะครับก็จะหยิบยกตัวละครจากภาพยนตร์เรื่อง Toy Story นะครับมาทำเป็นเรื่องราวเดี่ยวเป็นของตัวเองนะครับ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับก็จะเข้าฉายเมื่อวันพฤหัสที่ 16 มิถุนายนนะครับ เป็นหนังเรททั่วไปนะครับ มีความยาวทั้งสิ้น 105 นาทีนะครับ หรือ 1 ชั่วโมง 45 นาทีนั่นเองนะครับ โอเค มาดูเรื่องต่อไปกันเลยนะครับ ต่อไปเรื่องที่3นะครับนั่นคือ Jujutsu Kaisen Zero นะครับ โดย Jujutsu Kaisen ก็เป็นอีกหนึ่งการ์ตูนชื่อดังเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับ โดย Jujutsu Kaisen Zero นะครับก็ โดยหนังเรื่องนี้ไม่มีการบอกเรทอย่างชัดเจนครับว่าเป็นเรทเท่าไหร่ ส่วนความยาวของหนังก็จะอยู่ที่ 1 ชั่วโมง 45 นาทีหรือ 105 นาทีนะครับ ก็จะเข้าฉายวันที่พฤหัสที่ 23 มิถุนายนนะครับ แล้วเรื่องสุดท้ายนะครับที่ก็จะมาแนะนำนั่นก็คือภาพยนตร์เรื่อง Minions The Rise of Gru นะครับ โดย Minions The Rise of Gru ครับก็จะเป็นเนื้อเรื่องที่ต่อจาก Minions ภาคแรกเมื่อปี 2015 นะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวของเควิน ป๊อป และก็สจวตนะครับที่ต้องไปช่วยเหลือเจ้านายใหม่อย่างกรูนั่นเอง โดยภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ยังไม่มีการบอกครับว่าความยาวของหนังแล้วก็เรทเท่าไหร่นะครับ แต่ก็จะเข้าฉายวันที่พฤหัสที่ 30 มิถุนายน 2022 นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ถ้าใครอยากดูหนังเรื่องไหน หรือมีหนังเรื่องไหนที่ผมไม่ได้จัดในคลิปนี้ก็บอกกันได้นะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ